พวกเธอลูกฉันน้องปิมน้องปื้มดูเวลารักกันนะ หยอกกันหัวเราะจนหัวเราะค้างอ่ะพวกเธอ น้องปื้มก็มาส่งน้องปิมที่โรงเรียนเหมือนเดิม ดูมองพี่จนลับสายตานะพวกเธอ <laughs> กลับมาถึงบ้านฉันก็เข้าครัวทำความสะอาดเหมือนเดิมนั่นแหละพวกเธอ ก็มีบางคนบอกเอาทำไมถึงทำแต่ในห้องครัวจังเลย ก็ฉันสะดวกถ่ายตรงห้องครัวเนาะพวกเธอ ฉันก็เลยทำตรงห้องครัวนี่แหละให้ดู ที่อื่นฉันก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> พวกเธอเนี่ยฉันจะบอกว่าน้ำยาเช็ดห้องครัวมิสเตอร์มัสเซิลเนี่ยเห็นไหมสีส้มๆ มันเช็ดดีมากนะพวกเธอ คราบน้ำมันคราบทำกับข้าวอะสะอาดหมดจดกลิ่นหอมอะเนี่ยเห็นไหม มีเวลาอยู่บ้านแค่ 2 ชั่วโมงอาบน้ำมารับน้องปิมแล้ว เป็นครั้งแรกด้วยพวกเธอที่ฉันได้มานั่งรอลูก ปกติลูกต้องได้รอฉัน <laughs> พอเจอหน้าแม่แค่นั้นแหละ แม่แม่ดูอะไรสิ สวยไหมแม่ ครูให้หนูระบายนะแม่ ก็เลยบอกว่าสวยลูกสวยสิ กลับมาถึงบ้านฉันสั่งทุเรียนไว้พวกเธอ เขาขายในหมู่บ้านนี่แหละ เนื้อล้วน อันนี้มันเป็นชิ้นที่แบบว่าไม่สวยอะพวกเธอ แต่มันพอดีกิน เขาขายโล 300 มันคุ้มมากนะพวกเธอ ฉันซื้ออะ <laughs> รสชาติก็หวานมันเลยแหละ เนี่ยพวกเธอดูลูกฉันกินป๊อปคอร์นอะ ซื้อมาทีไรไม่กินหรอกพวกเธอ น้องปื้มชอบเทใส่จานแล้วพอมันเหนียวไม่กินเอามาโยนเล่น โอ้ย ฉันเก็บป๊อปคอร์นเสร็จแม่ปื้มอยากเล่นทราย ก็ได้กางทรายมาให้เขาเล่นอีกพวกเธอ ฉันเพิ่งกวาดบ้านไปนะ ส่วนน้องปิมก็ให้เขาดูการ์ตูนบ้าง เขาเพิ่งไปเรียนมาไงพวกเธอ ก็เลยให้เขาพักผ่อน แล้วน้องปื้มอะถ้ามีของเล่นแบบนี้น่ะ ไม่ดูก็ได้พวกเธอ การ์ตูนอะทั้งวันอยู่อย่างเงี้ย ให้น้องปื้มใส่ ฉันก็พูดไป ฉันก็บอกว่าให้น้องปื้มซักผ้า น้องปื้มเล่นทราย ฉันตากผ้า โลตัสก็มาส่งของพอดีทีเนี้ยพวกเธอ ฉันน่ะอยากกินตำกระท้อนที่ฉันซื้อมาจากตลาดนั่นแหละ ฉันก็สั่งปลามาไว้ทอดให้น้องปิมตอนเย็น ฉันก็สั่งผักบุ้งมาด้วยนะพวกเธอ มากินกับตำกระท้อนน่ะ <laughs> สามีฉันเขาก็กินได้นะพวกเธอ แต่พวกอาหารแซ่บๆอย่างเงี้ย เหมือนกินได้แต่ก็ไม่ชอบเท่าไหร่หรอก นอกจากส้มตำน่ะเขาก็กินอยู่ ฉันก็ตำไอ้ลูกนึงนี่แหละกินคนเดียว ฉันจะเล่าว่าตอนที่ฉันท้องน้องปื้มอะพวกเธอ ฉันอยากกินตำกระท้อนแบบนี้แหละ อยากกินมาก แล้วช่วงนั้นเหมือนมันหมดหน้าไปแล้วน่ะ แถวตลาดไม่มีขายพวกเธอ แต่ที่อื่นมันก็อาจจะมีนั่นแหละ แต่มันเริ่มหายากแล้วตอนนั้นน่ะ ปีที่ฉันคลอดน้องปื้มอะ อ๋อ ปีที่ฉันไอ้ท้อง ก็เลยสั่งไอ้ในออนไลน์นะพวกเธอ <laughs> สั่งในบ้านส้มเลย กระท้อนสดน่ะมันมีด้วยนะพวกเธอ ลูกก็บอกแม่ขอตังค์หน่อย หนูจะไปซื้อขนมกับน้อง พอฉันกินตำกระท้อนเสร็จพวกเธอดูเนี่ย สภาพทรายที่น้องปื้มเล่นน่ะ ฉันก็ต้องมาเก็บแบบนี้แหละพวกเธอ ตอนเช้ากวาดป๊อปคอร์นไปแล้วไง ไม่ได้ถู เพราะว่าเล่นทรายต่อ แล้วเล่นทรายอ่ะมันติดตามพื้นตามขาเนี่ยต้องได้ถูทุกรอบนะพวกเธอ แล้วฉันก็จะเล่าอีกว่าไม่นอนกลางวันอีก วันไหนพี่หยุดนะไม่เคยนอนกลางวันเลยพวกเธอ ฉันเพลียคูณสอง <laughs> นี่ไงตกเย็นมาแล้ว ฉันก็จะเตรียมกับข้าวแล้ว น้องปิมเขาอยากกินปลาทอดหรอก ฉันก็เลยสั่งเนื้อปลาดอลลี่อะพวกเธอมาทอด มันจะได้ไม่มีก้าง ถ้าสั่งปลานิลโลตัส ฉันก็จะได้มาทำเองอีกไงพวกเธอ มันก็เหม็นคาวในครัว ฉันจะบอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะพวกเธอที่ฉันสั่งปลาดอลลี่มาทอด ฉันไม่เคยทำเมนูปลาทอดเลยพวกเธอ มีอย่างเดียวฉันไม่ชอบทำ ยิ่งถ้าทอดปลานิลเป็นตัวน่ะ ฉันว่ามันเปลืองน้ำมัน ในหมู่บ้านเขาไม่ได้ขายไง มีแต่ไก่ทอด ไม่มีปลานิลทอด ฉันก็เลยต้องสั่งมาทอดให้ลูก ฉันก็หมักใส่แค่พริกไทยพวกเธอ แล้วก็เอามาชุบแป้งทอดกรอบเลย ตอนแรกฉันก็ทำไฟแรงให้กระทะมันร้อนนะพวกเธอ แล้วก็อ่อนให้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนเลยนะ ส่วนกับข้าวพ่อกับแม่ก็อุ่นกับข้าวเก่านะพวกเธอ ก็ไก่ต้มซอสที่ฉันทำไว้นั่นแหละ ฉันก็เลยเอามาอุ่น แล้วก็มีต้มเนื้อวัวจากคลิปก่อนนั่นแหละ ฉันซื้อเยอะเนาะ ใครจะไปกินหมด ก็เลยต้องมาอุ่นกินนั่นแหละพวกเธอ นี่ไงกับข้าวฉันก็มีแค่นี้แหละ แต่ละวันกินแบบนี้จริงๆพวกเธอเนี่ยชีวิตจริง บางวันก็ซื้ออยู่พวกเธอ แต่ก็ซื้อแบบประหยัดประหยัดนี่แหละ <laughs> เตรียมกับข้าวเสร็จยังไม่กินนะ น้องปิมก็บอกแม่พาหนูไปสนามหน่อย หนูไม่ได้ไปนานแล้ว วันไหนไม่ได้ไปว่ายน้ำก็จะพยายามพาเขามาเล่นพวกเธอตอนเย็นน่ะ เพราะว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์คือว่ายน้ำทุกวันไง น้องปิมเขาก็ไปขี่ชิงช้ากับป้ากับน้องเขานู่นแหละพวกเธอนู่น เล่นกันอยู่สามคนบอกแม่ไปดูหอยสิกับกิ้งกือนะแม่ แม่นั่งเมาอยู่ก็ต้องได้มานะพวกเธอ ไม่ยอมอยากให้แม่ดูด้วย ถ้าได้มาสนามครบแก๊งแบบเนี้ยเขาชอบพากันเดินสำรวจอย่างนี้แหละพวกเธอ ก็บอกเด็กๆอยู่ว่าอย่าเอามือจับนะลูก กิ้งกือด้วยเผื่อมันมีพิษ แม่น้องปื้มล้ม แม่ก็จับโทรศัพท์พอดีลูกพวกเธอ อัดคลิปลูกเลย <laughs> ดูทำหน้ามาเขาชอบวิ่งไงแล้วก็ล้ม แต่ก็ไม่ได้เจ็บเยอะหรอก ตามภาษาเด็กนั่นแหละก็มีล้มบ้างถลอกนิดนึง หลังจากล้มก็เลยกลับมาบ้านเลยพวกเธอ ฉันก็สั่งส้มตำมาด้วยแหละ เพราะว่าอาหารมันมีแต่รสจืดๆไงพวกเธอ ก็เลยสั่งส้มตำมากินก่อน แล้วฉันจะบอกว่าตอนที่กินเนี่ยน้องปื้มงอแงมากพวกเธอ ไม่นอนกลางวันไง พอถึงเวลากินข้าวนะข้าวไม่กิน งอแงอยากไปซื้อแต่ขนม